สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านกฎแห่งกรรมที่ กระผมจะนำเสนอในคราวนี้เป็นเรื่องพระติสสเถระ ผู้เข้าถึงสกุลนายช่างแก้ว ทำร้ายพระอรหันต์เมื่อตายแล้วไปตกนรก กฎแห่งกรรมในมิติของอปราปริยเวทนียกรรม กรรมให้ผลใน ภพต่อมา ปรากฏให้เห็นเมื่อคราวที่พระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระเถระชื่อติสสะผู้เข้าถึงสกุลช่างแก้ว คือใกล้ชิดกับสกุลช่างเจรไนย อัญมณี ได้ตรัสพระธรรมเทศนาที่ขึ้นต้นด้วยบาทพระคาถานี้ว่า คัพภะเมเกอุปัชชันติเป็นต้น เรื่องนี้พระพุทธโฆษาจารย์ได้เล่าไว้ว่าในการครั้งหนึ่งที่กรุงสาวัตถีมีนายช่าง เจรไนยอัญมณีและภรรยาพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง และมีพระเถระรูปหนึ่งเป็นพระอรหันต์ได้เข้าไปรับอาหารบิณฑบาตจากสองสามีภรรยาเป็นประจำอยู่มาวันหนึ่งขณะที่นายช่าง กำลังหั่นเนื้ออยู่นั้นก็มีคนจากวังของพระเจ้าปเสนทิโกศลมาที่บ้านของนายช่างพร้อมกับนำแก้วมณีก้อนหนึ่งมาส่งให้ และบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงมีรับสั่งให้เจรไนให้แล้วเสร็จส่งกลับไปถวาย นายช่างนำมือที่เปื้อน เลือดเนื้อสดๆออกรับแก้วมณีของพระราชาและนำไปวางไว้บนโต๊ะตัวหนึ่งแล้วเข้าไปในเรือนเพื่อจะล้างมือนกกระเรียนที่ครอบครัวนั้นเลี้ยงไว้ในบ้านเห็นแก้วมณี มีเลือดและชิ้นเนื้อติดอยู่นั้นเข้าใจว่าเป็นชิ้นเนื้อจึงจิกกลืนลงท้องไป ต่อหน้าต่อตาของพระเถระเมื่อนายช่างเดินกลับมาแล้วพบว่าแก้วมณีนั้นหายไปก็ได้มาถามภรรยาและบุตรว่าใครเอาแก้วมณีไปเมื่อคนทั้งสองปฏิเสธนายช่างก็หันไปเรียนถามพระเถวะพระเถระว่า ท่านเอาไปหรือไม่พระเถระตอบว่าท่านก็ไม่ได้เอาไปเหมือนกัน แต่นายช่างไม่เชื่อ เพราะว่าในบ้านไม่มีใครอีกแล้ว นายช่างจึงปักใจเชื่อว่าต้องเป็นพระเถระเอาแก้วมณีอันล้ำค่าของพระราชาไปแน่ๆ เขาจึงปรึกษากับภรรยาว่าเขาจะต้องทรมานร่างกายของพระเถระเพื่อให้ท่านรับสารภาพให้ได้ แต่ฝ่ายภรรยาไม่เห็นด้วยพยายามห้ามปรามสามี เพราะกลัวว่าจะเป็นบาปเป็นกรรม แต่สามีไม่ยอม ได้ทำการทรมานร่างกายพระเถระด้วยการเอาเชือกพันรอบศีรษะแล้วใช้ไม้ขันจนกระทั่งว่าโลหิตไหลออกมาจากศีรษะหูและจมูก พระเถระได้รับทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสจนทรุดตัวลงนอนที่พื้นดิน ข้างนกกระเรียนได้กลิ่นเลือดจากกายของพระเถระก็ออกมาเอาจะงอยปากดูดกินโลหิตนั้น นายช่างเห็นก็เลยใช้เท้าเตะไปที่นกกระเรียนอย่างรุนแรง ด้วยอารมณ์โกรธพลางปากก็สำรากถ้อยคำว่ามึงจะทำอะไรหรือ ผลของการเตะทำให้นกกระเรียนเสียชีวิตในทันที พระเถระเห็นนกแน่นิ่งไปเช่นนั้นจึงกล่าวขึ้นว่าอุบาสกท่านจงผ่อนเชือกพันศีรษะของอาตมาให้หย่อน แล้วไปดูซิว่านกมันตายแล้วหรือยัง นายช่างได้ยินก็พูดสวนกลับว่าท่านก็จะตายเหมือนนกนี้เหมือนกัน พระเถระตอบว่าอุบาสกแก้วมณีนั้นนกนี้กลืนกินเข้าไปในท้อง หากนกนี้ยังไม่ตาย อาตมาภาพแม้จะตายก็จะไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับท่าน นายช่างได้ใช้มีดแหวะท้องนกกระเรียนแล้วก็พบแก้วมณีอยู่ในนั้นจริงๆ เลยเกิดการช็อกสังเวชสลดใจก้มลงกราบพระเถระและกล่าวขอขมาลาโทษท่านว่าขอพระคุณเจ้าจงยกโทษให้กับผมด้วยเถิด ผมทำอะไรลงไปกับท่านด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการ พระเถระตอบว่าอุบาสกท่านไม่มีโทษหรอก อาตมาก็ไม่มีโทษเหมือนกัน มีแต่โทษของวัฏฏะภายในวงเล็บเป็นเรื่องของกรรมเวร อาตมาภาพยกโทษให้ท่าน นายช่างเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็พูดว่าท่านครับ เมื่อท่านยกโทษให้ผมแล้ว ก็ขอนิมนต์ท่านมารับบิณฑบาตในบ้านของผมเหมือนเดิมเถิด พระเถระกล่าวว่าท่านจะไม่เข้ามารับบิณฑบาตในบ้านของนายช่างอีกต่อไป เพราะที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นก็ด้วยสาเหตุท่านเข้ามารับบิณฑบาตในบ้านของชาวบ้าน ท่านมีใจแน่วแน่ที่จะทำมาทาน ธุดงควัตรอย่างเคร่งครัดด้วยปฏิญาณว่าตั้งแต่นี้ไปเมื่อเท้าทั้งสองยังเดินไปได้เราจักยืนที่ประตูเรือน รับภิกษาเท่านั้น ครั้นต่อมาไม่นานพระเถระก็ปรินิพพานคือมรณภาพด้วยพิษบาดแผลจากการถูกทรมานนั้น ต่อมาพระภิกษุทั้งหลายได้ทูลถามถึงที่เกิดของบุคคลต่างๆในเรื่องพระศาสดาตรัสถึงกฎแห่งกรรมที่จะตามสนองแต่ละชีวิตในเรื่องนี้ว่านกกระเรียนกลับมาเกิดเป็นบุตร ชายของนายช่างนายช่างไปเกิดในนรกภรรยานายช่างตายแล้วไปเกิดในเทวโลก เพราะมีจิตใจอ่อนโยนในพระเถระส่วนพระเถระเป็นพระอรหันต์ก็ปรินิพพานจากนั้นพระศาสดาได้ตรัสพระธรรมบทพระคาถานี้ว่า คัพภเมเกอุปัชชันตินิ ระยังปาปกัมมิโนสักขังสุคติโนยันติปรินิพพา ปรินิพพันติอนาสวา ชนทั้งหลายบางพวกย่อมเข้าถึงครรภ์ คือเกิดเป็นมนุษย์ผู้มีกรรมลามกย่อมเข้าถึงนรกผู้มีกรรมเป็นเหตุแห่งสุคติย่อมไปสวรรค์ผู้ไม่มีอาสวะย่อมปรินิพพาน เมื่อวสัทธรรมเทศนาจบลงชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น กระผมได้นำเสนอกฎแห่งกรรมในคราวนี้พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ